มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท วาย หนึ่งตัว คูณหกมาอีกสี่ร้อยห้าสิบบาทสวยๆ วาย สองตัวที่คูณสิบมาอีกหกร้อยบาทคุณผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์สองนะครับเกมยอดฮิตนะครับเกมยอดนิยมเกมเกมนี้นะครับถือว่านิยมมาอย่างยาวนานเหมือนกันนะครับสำหรับสล็อตมาจองเวย์สองนะครับครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในช่วงเวลานะครับที่ผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การเล่นของสล็อตมาจองเวย์ทั้งมาจองเวย์แล้วก็มาจองเวย์สองด้วยนะครับนั่นก็คือช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับประมาณนี้รับรองว่ามีโอกาสนะครับที่คุณจะได้กำไรแน่นอนนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นช่วงเวลานี้ก็สามารถลองไปเล่นดูได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเกมกันครับคุณผู้ชมวันนี้ วันนี้ไม่ได้ดูสูตรมานะครับใช้เป็นช่วงเวลาที่เล่นเป็นประจำนะครับโอเคดูเกมกันคุณผู้ชมจังหวะนี้ยังไงโอ้โห scatter สองตัวนะครับ วายมาหนึ่งตัวคุณผู้ชมมาอีกหกสิบบาทสวยๆครับคูณสามว่าไงคูณสามก็ยังไม่ไหลคุณผู้ชมปิดไปที่หกสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับโอเคลุยกันต่อคุณผู้ชมจังหวะนี้ scatter ตกลงมาแต่ว่าก็ไม่มีผลนะครับปิดไปที่สิบสองบาทห้าสิบตังค์เท่านั้นนะครับโอเคลุยกันต่อครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ยังไงห้าสิบบาทครับผมคูณสองมามาโอ้โหน่าสวยอยู่นะเนี่ยแต่ว่าไม่เข้านะครับโอเคคุณผู้ชมหมุนไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อ่ะสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์คูณสองว่าไงโอ้โหยังไม่ไหลปิดไปที่สามสิบเจ็ดบาทนะครับโอเคคุณผู้ชมลุยกันต่อโอ้โหเหมือนจะเงียบเงียบนะเนี่ยยังไงเนี่ยโอเคคุณผู้ชมปิดไปที่สิบสองบาทนะครับยังเบาๆอยู่นะครับอ่ะจังหวะนี้เราลุ้นเข้าฟรีเกมนะคุณผู้ชมมาไหมครับผมลุ้นกันโอ้โหน่าเสียดายมากๆยังไม่เข้าฟรีเกมครับอ่ะจังหวะนี้ วาย สามตัวคุณผู้ชมคูณสองมาอีกห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทสวยๆครับผมคูณสามมาอีกสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ วาย หนึ่งตัวคูณห้ามาอีกสิบสองบาทห้าสิบตังค์เท่านั้นโอ้โหปิดไปที่เจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับคุณผู้ชมน่าเสียดายนะครับคูณห้าน่าจะได้มากกว่านี้นะครับโอเคคุณผู้ชมหมุนกันต่อนะครับผมลุยลุยลุยจังหวะนี้ยี่สิบห้าบาทโอเคมาอีกห้าสิบบาทคุณผู้ชมคูณสามว่าไงครับคูณสามก็ยังไม่เข้านะครับโอเคลุยกันต่ออ่ะจังหวะนี้ลุ้นเข้าฟรีเกมอีกแล้วคุณผู้ชมยังไงครับผมมาไหมมาไหมมาไหมโอ้โหไม่มาแต่ว่าเราได้วายมาหนึ่งตัวนะครับคูณสองมาอีกหกสิบห้าบาทวายหนึ่งตัวที่คูณสามโอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชมปิดไปที่แปดสิบบาทนะครับน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชม ได้ลุ้นเข้าฟรีเกมแบบจังๆมาสองรอบแล้วนะครับอ่ะมาอีกแล้วคุณผู้ชมได้ลุ้นอีกหนึ่งรอบนะครับฟรีเกมฟรีเกมมาไหมช่องแรกผ่านไปครับผมเหลืออีกหนึ่งช่องนะคุณผู้ชมมาไหมครับมาไหมโอ้โห ไม่มาแต่ว่าวายมาหนึ่งตัวคุณผู้ชมมาอีกสามสิบบาทจังหวะนี้คูณสามโอ้โหคูณสามไม่เข้าแต่ว่า scatter ตกลงมาแบบนี้ก็เป็นฟรีเกมไปสิครับโคตรสวยคุณผู้ชมโอเค สิบ free spin วอนของเราคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคคุณผู้ชมหมุนไปแล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้โหสองร้อยบาทวายหนึ่งตัวคูณสี่มาอีกสองร้อยบาทเหมือนกันคุณผู้ชมคูณหกโอ้โห คูณหกไม่เข้านะครับเปลี่ยนไปที่สี่พันเอ่อสี่ร้อยบาทคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ อืมโอเคเหลือเจ็ดครั้งแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เหลือหกครั้งแล้วนะครับยังไงเนี่ยเหลือห้าครั้งแล้ว อ่ะมาสามสิบบาทวายหนึ่งตัวคูณสี่โอ้โหไม่เข้าคุณผู้ชมเปลี่ยนไปที่สามสิบบาทเท่านั้นนะครับโอเคโอกาสเราเหลืออีกสี่ครั้งคุณผู้ชมจังหวะนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทวายสองตัวมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทวายหนึ่งตัวคูณหกมาอีกสี่ร้อยห้าสิบบาทสวยๆวายสองตัวที่คูณสิบมาอีกหกร้อยบาทคุณผู้ชมโอเคไหลไหมโอ้โหน่าเสียดายมากครับ เป็น big win ไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันสามร้อย กับอีกสิบห้าบาทนะครับก็ถือว่าได้อยู่ครับคุณผู้ชมถือว่าได้อยู่ อ่ะโอเค เราเหลือโอกาสอีกสามครั้งนะคุณผู้ชม ลุยกันครับ อ่ะจังหวะนี้ยี่สิบห้าบาท วาย หนึ่งตัวคูณสี่มาอีกหนึ่งร้อยสิบบาทนะคุณผู้ชมคูณหกโอ้โหไม่ไหลปีไปที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเลยครับน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชม โอเค เหลือหนึ่งครั้งแล้วยังไงเอ่ย last free spin แล้วคุณผู้ชมโอ้โห หน้าแบบหน้าแบบสวยมากๆเมื่อกี้นี้แต่ว่าไม่เข้านะครับโอเค total win ไปหนึ่งอ่า หนึ่งพันแปดร้อย กับอีกแปดสิบบาทนะคุณผู้ชมก็ถือว่า พอได้ครับผมพอได้วันนี้ก็จะอาจจะวันนี้ก็อาจจะประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถ add มาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมบอยในแก๊งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ